ต้นเดือนยังไม่ได้หยุดเลยครับ
ใช่ เมื่อคืนก็ไปวัดหลวงพ่อราชัน
ก็เคยไปทำการแสดงที่วัดหลวงพ่อราชัน
ไปกินเหล้าแง่ได้ยังไง
กินเหล้าด้วย <laughs> ล้อเล่น
ครับ
ทำการแสดงลิเกด้วยแล้วก็ทำขวัญนาคไม่ได้หยุดเลยครับเดี๋ยววันนี้ทำขวัญเสร็จก็ต้องกลับไปทำการแสดงลิเกต่อ
อย่างนั้น
แล้วก็พรุ่งนี้ทำการแสดงลิเกยันถึงสิ้นเดือนเลยครับ
ครับ
ก็จะทำให้เต็มที่ครับ
อย่างนั้นวันนี้มาฟรีก็ร้องให้เต็มที่ก็แล้วกัน
โอ้ยงั้นกลับดีกว่ามั่ง ท่าน ลดเติมน้ำมันนะวันนี้
ครับวันนี้ก็ได้ดารารับเชิญนะก็เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยเป็นเณรเป็นพระ
ครับ ครับ
ศึกแล้วก็ยังเป็นเพื่อนรักกันอยู่ นะก็คือดวงเฉลิมนะนำชัยพระเอกลิเกคณะบุญช่วยนำชัยครับนะได้มีโอกาสมาทำขวัญนาคด้วยกันแล้วก็พร้อมนะลูกสามเณรกิตติพัฒน์ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่หรือไม่ใช่เนี่ย
ใช่
อ๋อมายังไม่ทันคุยกันเลยอ่ะ
ใช่
นะ นะลูกสามเณรกิติพัฒน์แล้วก็ผมนะครับก็ นะก็เป็นที่รู้จักกันว่ามหาต้อมนะครับนะก็เป็นลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์ช้างนะครับแล้วก็พี่หมออีกคนหนึ่งนะคือท่านอาจารย์จั๊วนะก็คงจะรู้จักกันดีทั่วตรงขุย
เขาคงไม่รู้จักหรอก
นะ
เขาคงไม่รู้จักเพิ่งมาใหม่
อ๋อเพิ่งมาใหม่เหรอ
เพิ่งมาใหม่
ครับผม นะฉะนั้นวันนี้ก็จะช่วยกันทำขวัญนาคนะเป็นลำดับสืบต่อไปนะครับนะก็ได้รับความเมตตานะครับนะจากดวงเฉลิมนะมีงานลิเกเมื่อคืนเนื่องกลับมาจากวัดอาจารย์ราชันดึกเลยนะก็ยังสละเวลาให้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ นะก็ฉะนั้นก็ขอกราบขอบพระคุณนะพระเดชพระคุณนะหลวงพี่พระครูโอภาสพระจารสาร นะอาจารย์ของกระผมนะที่ได้ให้มาช่วยด้วยกันนะครับนะฉะนั้นเป็นลำดับสืบต่อนี้ไปก็จะขอเข้าสู่พิธีทำขวัญนาค นะ ใครจะขึ้นก่อนนะครับเนี่ย
ใครขึ้นนานล่ะ
อ๋อ
ใครขึ้นก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เอากันเลยนะ ครับผม
เดี๋ยวต่างคนต่างขึ้นก็ขึ้นเหมือนกันอยู่แล้วล่ะ
เอาเหมือนกันอยู่แล้วนะ
เหมือนกัน
เขาใส่ซองเท่ากันไหมเนี่ย
ไม่รู้
เห็นเณรบอกให้พี่สองคนร้องก็พอแล้วเดี๋ยวผมรับสององค์เดียวพอ
อ้าวแล้ว
นะก็ขอย้อนกล่าวเรื่องราวของนาคนะที่ได้มาปฏิสนธิเกิดในคัพภาของพระมารดาโบราณอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ในอัฏฐบาลีคาถา นะก็จะแลเป็นโคสปมานิกาเป็นลำดับสืบต่อไป จะกล่าวว่ากำเนิดเมื่อนาคจะเกิดมาเป็นคนแรกป่าติสนเมื่อตอนป่าสางเป็นแสงลิบหลีที่ลอยอยู่ รังรัง ที่บนหน้าพัง ที่กลางนพ
จะขอเริ่มเพิ่มนิพนธ์ถึงฟ้าตุชน อยฟังโปรดจงนึกดำริ ตรีตองบ้าง จะได้ให้ฟัง กำเนิดคน
วายเวียลง อยู่บน อากาศดูเหมือนประหลาดดังผีหลอกหลอน บางลายก็แจ้งแน่ไปเป็นแสงนิออนละเที่ยวไปโคจร รอบดวงพระจันทร์
เที่ยวเมียงเที่ยวมองนึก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 ตึงตึง นะเที่ยวเมียงเที่ยวมองนะหาช่องจะเกิดจะเอานึกกำเนิดนะแม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน เที่ยววกเวียนว่ายนี่อยู่บนสวงสวรรค์รอยแสงลิบหลีนี่รอยสี สุขสันต์รอยเด่นดนดันนี่อยู่บนนพ ดล
กับชาย มีกับชายมีอายกับตานะให้กำเนิดมา แต่เดิมที่ตราบจนตายายวอดวายเป็นผีลูกหลานยายนี้สืบเนื่องกันมา
เด่นดวงเดียวลอยเดียวดวงเด่นที่เราเคยเห็นเหมือนจะทิ้งทวง ยิ่งเห็นเสียดาย ยิ่งเห็นเสียดายอยากจะได้ สักดวงมณีสีม่วงแสนห่วงใจหา
เป็นหุ่นดาวหาง
ย
เป็นหุ่นดาวหาง พาร่างรังคนก่อตัวเริ่มต้นเป็นผี พุงไต พุงขาบรังคามารดา ท่านใดพระมารดารับไร บันไปทั่วแดน
บางพวกก็มาจากเมืองมนุษย์บางพวกจุติมาจากเมืองสวรรค์บางพวกก็มาจากป่าหิมพานต์ บางพวกนั้นมาจากเมืองพรหม
ฝันว่าได้แหวนสุดแสนประเสริฐนางลูก ล้ำเลิศราคานับแสนหาไหนไม่มีทั่วทั้งดงแดนราคานับแสนหาแม้ไม่มี
นี่ฝันว่าไทย
เป็นไง
ใส่เข้าไป ที่ในนิ้วก้อยแหวนเพชรเม็ดน้อยยิ่งร้อยเท่าไหร่นี้ ยิ่งมองยิ่งดู ก็ยิ่งดี
ตัว แม่นี้
คงจะมี ก่อนที่นาคทั้งสองคนนะจะลงมาปฏิสนธิอยู่ในคัพภาของพระมารดานะคือนาคเติร์ดกับนาคเอกนะ